สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสุดหรูที่มีความพิเศษเหนือระดับ รถที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังงานไฟฟ้าและดีไซน์อันล้ำสมัย นั่นก็คือ ExeleRo รถยนต์ที่รวมความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว ExeleRo เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของยนตรกรรมไฟฟ้าในอนาคต ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันและโฉบเฉี่ยว เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตและทรงพลัง ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมไปจนถึงกันชนหน้าที่บ่งบอกถึงความแรงตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังทำจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารของ ExeleRo เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค วัสดุที่ใช้ตกแต่งถูกคัดสรรมาอย่างประณีต เช่นหนังแท้คุณภาพสูงคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมที่ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ระบบไฟภายในสามารถปรับสีและความสว่างได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ เพิ่มความรู้สึกสบายและทันสมัยในทุกการเดินทาง เทคโนโลยีใน ExeleRo ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถคันนี้ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบควบคุมแบบครบวงจร ทั้งระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำ ระบบผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดและกล้องมุมมองรอบคัน เมื่อพูดถึงสมรรถนะ ExeleRo ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่เริ่มออกตัว สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาที ความเร็วสูงสุดเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบมาอย่างละเอียดเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำในการเข้าโค้ง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง นอกจากความแรงแล้ว ExeleRo ยังมีความสามารถด้านการใช้งานจริงที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกตามสภาพถนนและสไตล์ของผู้ขับ สิ่งที่ทำให้ ExeleRo โดดเด่นไม่เหมือนใคร คือความสมดุลระหว่างพลัง ความหรูหรา และเทคโนโลยีรถคันนี้ไม่เพียงแต่เป็นพาหนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและรสนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างในทุกมิติ ทุกองค์ประกอบของ ExeleRo สื่อถึงแนวคิดแห่งความสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกอันเฉียบคมไปจนถึงเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายใน นี่คือรถที่ไม่เพียงแต่ให้ความเร็ว แต่ยังให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นและหรูหราในทุกเส้นทาง